PowMr Keeper 1220 MPPT โซล่า ชาร์จ Controller เราจะมาทดสอบเจ้า Solar Charger รุ่นนี้กันนะครับ เราก็มาดูงานก่อนนะฮะ งานนี้ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ใช้วัสดุดีนะฮะ นะครับ วัสดุนี่ดี โอเคครับ เมื่อเทียบกับราคาหลักร้อยเนี่ย ถือว่าถูก ผมคิดว่าถูกมากเลยนะครับ ก็มี 2 ปุ่มนะครับ มีหน้าจอแล้วก็มีช่อง USB ให้เสียบ 2 ช่องนะฮะ แล้วก็มีช่องเสียบ PV นะครับ ช่องเสียบแบต แล้วก็เสียบโหลดนะครับ ส่วนสเปคก็ ถ้าเป็นระบบ รองรับระบบ 12 โวลต์กับ 24 โวลต์นะครับ กระแส output 20 แอมป์นะครับ ส่วน Max PV Voltage คือแรงดันที่จะป้อนให้กับแรงดัน Input หรือแรงดันแผงนะครับ ที่จะป้อนให้กับเจ้า Solar Charger ตัวนี้ก็ไม่ควรเกิน 60 โวลต์นะฮะ Max Power Input Power กำลังของแผงนะฮะ ที่จะจ่ายให้กับ Solar Charger ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นระบบ 12 โวลต์ก็ไม่ควรเกิน 300 วัตต์นะฮะ แต่ถ้าเป็นระบบ 24 โวลต์ก็ไม่ควรเกิน 550 วัตต์นะฮะ แล้วก็ผลิตในจีน ซึ่งหน้าตาเนี่ย หน้าตานี่เหมือนกับ Solar Charger ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ยี่ห้อ EA Sun Power ผมคิดว่าน่าจะ OEM ที่เดียวกันนะฮะ อาจจะต่างกันที่ซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์ในการทำงานของเจ้า Solar Charger ตัวนี้อาจจะมีความแตกต่างกันนะ เราคงต้องทดสอบจากแลบนะฮะ ถึงจะรู้นะครับ ดูพฤติกรรมของมันนะฮะ ส่วนวิธีการใช้งานเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเหมือนกับ EA Sun เนี่ย ผมก็จะข้ามไปเลยนะครับ นะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไป วิธีการใช้งานของเจ้า PowMr ตัวนี้นะครับ มันเหมือนกับ Solar Charger ยี่ห้อ EA Sun นะครับ ก็ขอให้ไปดูที่วิธีการใช้งานที่คลิปของ EA Sun นะครับ ว่าเขาใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็วิธีการตั้งค่าตั้งยังไงครับ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็จะข้ามไปนะฮะวิธีการใช้งานนะครับนะฮะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะฮะผมว่า OEM ที่เดียวกันเลยนะครับนะฮะวิธีการตั้งค่าวิธีการกำหนดอะไรต่างๆเนี่ย เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธี เดี๋ยวเรามาทดสอบผ่านแลบกันดีกว่าครับว่าเขาเนี่ยจะทำงานเหมือนกับ EA Sun หรือเปล่านะฮะ นะครับ โอเคครับ จะมาทดสอบผ่านแลบกันนะครับ เริ่มด้วยจาก power supply นะครับ นะฮะ power supply นะครับ จาก power supply เนี่ยผมก็ต่อเข้า ด้าน PV in นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้คีบนะฮะ ยังไม่ได้ต่อนะฮะ จาก PV in ก็จะเข้า Solar Charger นะครับ ออกจาก Solar Charger ก็จะเป็นด้านแบตนะฮะ ต่อเข้า มิเตอร์นะครับ จากมิเตอร์เนี่ยก็จะเข้า ตัว แบตเตอรี่นะครับ เป็นระบบ 12 โวลต์นะฮะ จากแบตเตอรี่ก็มาเข้าตัว dummy load นะฮะ เพื่อดึงกระแสของแบตเตอรี่ฮะ ไม่ให้มันเต็มนะฮะ ทีนี้เราก็วิธี test ก็คงเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีการ test 3 รูปแบบนะครับ 3 อย่างนะฮะ อย่างที่ 1 ก็ การ test ระบบ MPPT นะครับ นะฮะ การ test ระบบ MPPT เนี่ย คือการ test ที่ดึงกำลังของแผงให้ได้สูงที่สุดนะฮะ นะครับ ตอนนี้ตัวแผงเนี่ยผมก็ ใช้ power supply เนี่ยมาจำลองนะครับ มาจำลองให้ใกล้เคียงกับแผง ตัวนี้นะฮะซึ่งเป็นแผง 30 วัตต์ VOC อยู่ที่ 22 โวลต์ VMP อยู่ที่ 18 โวลต์ และ IMP อยู่ที่ 1.66 แอมป์นะครับนะฮะ ผมก็ใช้ power supply ตัวนี้มาจำลองนะครับนะฮะ จำลองอยู่ที่ 22 โวลต์นะฮะก็คือจำลองเป็นค่า VOC ส่วนค่า VMP เนี่ยตัว power supply เนี่ยไม่สามารถทำได้เหมือนแผงโซลาร์เซลล์นะฮะเพราะฉะนั้น VMP กับ VOC เนี่ยก็คือจุดเดียวกันนะครับ ส่วนกระแสเนี่ยผมจำกัดไว้ที่ 1.6 แอมป์นะฮะ เพราะฉะนั้นกำลังสูงสุดของเจ้า power supply ตัวนี้ที่จะจ่ายออกมานะฮะคือประมาณสัก30 กว่าวัตต์นะฮะ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า MPPT ถ้า Solar Charger ตัวนี้นะครับ มีระบบ MPPT ที่ดีนะครับ มันก็จะดึงกำลังของ power supply นะครับ ในตำแหน่งสูงที่สุดนะฮะ อย่างต่อเนื่องนะครับนะฮะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ทีนี้ผมจะต่อนะครับ ผมจะต่อ ด้าน power supply input เข้ากับตัว solar charger นะครับ ปึ๊บต่อแล้วนะครับพอต่อแล้วนะครับ เราก็มาดูด้าน Output นะฮะว่ามันเริ่มทำงานยังไงนะครับ ตอนนี้แรงดัน Output อยู่ที่ 12.6 นะครับ ส่วนกระแสอยู่ที่ 2 ประมาณ 2.8 นะครับ 2.8 แอมป์นะครับนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้าน Input นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าระบบ MPPT เนี่ยมันทำงานได้ดีที่สุดนะฮะ มันจะต้องดึงกำลังของ power supply ตัวนี้ในจุดที่สูงสุดนะฮะ จะเห็นไหมฮะ มันดึงกำลังอยู่ที่ 22 โวลต์นะฮะ แล้วก็กระแสประมาณ 1.6 แอมป์นะฮะ ได้กำลังที่ 37 วัตต์นะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ มันสามารถ ดึงกำลังได้สูงสุดเลยนะครับนะฮะ ที่ 36 วัตต์นะฮะ ตอนนี้กระแส Input 1.6 แอมป์นะฮะ เรามาดูว่ามีการ boost กระแสไหม นะครับ กระแส Output 2.65 นะครับ กระแส Input อยู่ที่ประมาณ 1.5 แอมป์นะฮะ ก็มีการ boost กระแสนะครับนะฮะ เรามาดูกำลังนะฮะกำลังนะครับกำลัง power นะฮะ ตอนนี้กำลัง power เนี่ยมันอยู่ที่ด้าน input อยู่ที่ 34 วัตต์นะฮะ ส่วนหน้า output อยู่ที่ 31 นะฮะ 31.7 เนี่ยก็ประมาณ ค่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นในตัว Solar Charger ตัวนี้นะฮะไม่เกิน 5 วัตต์นะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับนะฮะ ทีนี้เรามาดู เรื่องของ MPPT นะฮะว่ามัน ทำงานได้นิ่งไหมนะครับ นะฮะ ตอนนี้ค่า PV ค่าแรงดัน Input อยู่ที่ 22 นะฮะ ส่วนค่ากระแส Input เนี่ยตอนนี้เขากำลัง track กำลัง auto track นะฮะ เห็นไหมฮะเขา track ไปถึง 1.7 แอมป์เลยนะครับ กระแสฮะ นะครับ track ได้ 39 วัตต์นะครับ นะครับ ถือว่า track ได้ค่าสูงสุดเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเห็นไหมฮะ ถึงแม้ว่ามันจะ OEM ที่เดียวกับEA Sun Power หรือ A n e r ฮะ แต่ว่าซอฟต์แวร์เนี่ย ที่เขียนให้กับมันเนี่ย ผมเชื่อว่าซอฟต์แวร์เนี่ยคนละตัวกันนะ สังเกตเห็นได้เลยฮะเนี่ยมัน track อยู่ที่1จุด track ที่ ดึงกำลังของ power supply ในจุดสูงสุดเลยนะ ที่ 39 วัตต์นะฮะ เยี่ยมจริงๆนะฮะตัวนี้เยี่ยมมากนะฮะผมให้ A เลยนะฮะ A บวกเลยของ PowMr ตัวนี้นะฮะ เยี่ยมจริงๆนะฮะ ดูดิฮะ นิ่งเลยฮะ นิ่งเลยนะครับ นะฮะ ดึงกำลังได้สูงสุดเลยนะครับ Input 1.7 Output กระแสอยู่ที่ 2.7 นะฮะ ก็ boost กระแสขึ้นมาได้ประมาณแอมป์หนึ่งนะครับ นะส่วนความสูญเสียเนี่ย Output อยู่ที่ Input อยู่ที่30 36 ตีไป 37 นะฮะ ส่วน Output อยู่ที่ 34 ฮะ ค่าความสูญเสียก็ไม่เกิน 5 วัตต์ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมนะฮะ เห็นไหมฮะนี่แหละคือความแตกต่างกันนะครับ นะฮะถึงแม้หน้าตาเนี่ยจะเหมือนกันทั้ง 3 ยี่ห้อเลยฮะ A เนิน EA Sun Power แล้วก็ PowMr นะฮะ ผมเนี่ยมีความเชื่อว่าตัวซอฟต์แวร์ข้างในเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับนะฮะเห็นไหมเห็นต้องนานนะฮะเนี่ยมันก็ยัง track อยู่ที่ 1.7 อยู่เลยฮะ 1.7 แอมป์อยู่เลยฮะเนี่ย เยี่ยมมากเลยครับตัวนี้นะฮะ เป็น solar charger ที่ สำหรับในความคิดของผมนะฮะถือว่าเป็น solar charger ที่ ดีเยี่ยมเลยนะฮะเท่าที่ผมเลยทดสอบมานะฮะ ก็ยัง 1.7 อยู่ฮะเขาก็ยังนิ่งอยู่ที่ 1.7 นะฮะ ดึงกำลังของ power supply ได้ถึงเกือบ 40 วัตต์เลยฮะ 39 วัตต์โอ้ใช้ได้เลยนะฮะ นะครับ เยี่ยมจริงๆ เป็นได้ว่าเขาผลิตมานานนะฮะยี่ห้อ PowMr เนี่ย ผมเห็นมาหลายปีแล้วนะฮะ ผมเห็นตั้งแต่ผมเริ่มเข้าวงการเลยฮะ6 ปีประมาณ6 ปีเนี่ย6 ปีฝ่าเนี่ยผมเริ่มเห็นมันมีขายฮะแต่ว่ามันไม่ใช่รุ่นนี้นะเป็นรุ่นเหมือน switching ฮะเป็นเคสอลูมิเนียมอะฮะเหมือน switching นะฮะ เดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมจะเอารุ่นนั้นนะรุ่นเก่ามาลองทดสอบดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยทิ้งไว้ต้องนานฮะก็ยังดึงกำลังได้สูงสุดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น OEM เหมือนกันก็จริงผลิตผมเชื่อว่าผลิตที่เดียวกันก็จริง แต่ซอฟต์แวร์เนี่ย ไม่เหมือนกันนะฮะซอฟต์แวร์ที่ บรรจุอยู่ในตัว solar charger ของแต่ละยี่ห้อของแต่ละยี่ห้อเนี่ย ไม่เหมือนกันนะครับนะฮะ ของ PowMr นี่ number one เลยครับเยี่ยมจริงๆนะฮะนิ่งเลยนะฮะ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปทดสอบผ่านแผงโซลาร์เซลล์กันดีกว่าครับ เราจะมาทดสอบกับแผงจริงกันนะครับกับเจ้า PowMr Solar Charger นะครับขนาดเล็กสุดนะครับ ทีนี้เรามาดูการต่อนะฮะ จากแผงนะครับผมก็ยังใช้แผงเดิมนะครับขนาด 30 วัตต์ VOC อยู่ที่ 22 โวลต์ VMP อยู่ที่ 18 โวลต์ IMP อยู่ที่ 1.66 แอมป์นะครับ ปลายสายของนี่ผมยังไม่ได้เสียบนะฮะยังไม่ได้เสียบนะฮะ นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็เข้ามิเตอร์ตัวนี้นะครับ ออกจากมิเตอร์ก็มาเข้าทางด้าน Input ทางด้านแผงของเจ้า Solar Charger นะฮะ ออกจาก Solar Charger เป็นทางด้านแบตนะครับ ก็เข้ามิเตอร์นะฮะ ซึ่งตอนนี้มิเตอร์โชว์อยู่ที่ 12.34 นะครับ ใน Solar Charger ก็โชว์ที่ 12.3 นะฮะ ก็ใกล้เคียงกันนะครับนะฮะ ออกจากมิเตอร์เนี่ยผมก็เข้าโหลดนะฮะ เป็นแบตเตอรี่นะครับนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะฮะ ผมจะให้เห็นการทำงานของระบบ MPPT ก่อนนะครับ ว่าเขาทำงานได้อย่างถูกต้องไหมนะฮะ โดยสังเกตที่ค่า VP นะฮะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เสียบนะครับ ยังไม่ได้เสียบ ให้สังเกตค่า VP นะครับ เขาจะต้องไป track อยู่ที่ค่าแรงดัน VMP นะครับ ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 16-18 โวลต์นะครับ ซึ่งถ้าค่า VM ซึ่งถ้าค่าที่ Solar Charger ตัวนี้เขา tracking ได้อยู่ระหว่าง 16-18 โวลต์เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าเยี่ยมนะฮะ เอามาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบนะฮะ เสียบเรียบร้อยแล้วครับ ไฟติดนะครับ ตอนนี้นะครับ แรงดัน VMP เขาตกมาอยู่ที่ ขึ้นมา 16 17 แล้ว โอ้โห นะครับ เยี่ยมเลยครับนะฮะ PowMr นี่ผมต้องยอมรับเลยนะครับ ว่าเขาประสิทธิภาพเนี่ยเขาทำงานได้ดีมากเลยฮะ อยู่ระหว่าง 16-18 โวลต์ก็ถือว่าระบบ tracking ของ MPPT เขานี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับนะฮะ นะครับ ตอนนี้ค่า tracking ของเขาอยู่ที่ 17 โวลต์นะฮะ ก็ตรงตามสเปคนะฮะ ตรงตามสเปคก็อยู่ที่ประมาณ 18 โวลต์นะฮะ ใกล้เคียงนะครับนะฮะ เพราะว่าอยู่ระหว่าง 16 ถึง 18 โวลต์เนี่ยถือว่ายอมรับได้เลยนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับนะแล้วดูค่ากระแสนะครับ กระแสทางด้าน Input ใน 1.24 แอมป์นะครับ กระแส Output 1.56 แอมป์นะครับ ก็ถือว่ามีการ boost กระแสเกิดขึ้นนะครับนะฮะ ส่วน power นะครับ ทางด้าน Input อยู่ที่ 21 วัตต์นะครับ ทางด้าน Output อยู่ที่ 29.9 วัตต์นะฮะก็ถือว่าสูญเสียน้อยมากนะฮะ สูญเสียเนี่ยการสูญเสียของเจ้า solar charger ตัวนี้อยู่ที่ประมาณไม่เกิน 3 วัตต์นะฮะ ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับนะฮะ จริงๆนะ PowMr เนี่ยเขาผลิตสินค้าของเขาเนี่ยมานานมากเลยนะฮะ ตั้งแต่ที่ผมเริ่มเล่นโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาก็ มีวางขายอยู่แล้วนะ ปัจจุบันนี้ผมว่าน่าจะเกิน 6 ปี 6 ปีเนี่ยเกินแน่นะฮะ สินค้าของเขานะฮะเขาก็คงมีการพัฒนา สินค้าเขาอย่างต่อเนื่องนะฮะเนี่ยลองดูการนิ่งเลยฮะค่าให้เขา tracking เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 7.21 นะฮะ เนี่ยถือว่าเยี่ยมมากเลยนะฮะระบบ tracking เขานะครับ นะ ซึ่งเป็นยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่ผมค่อนข้างยอมรับมากเลยครับว่าเขาทำงานได้อย่างเที่ยงตรงนะฮะ นะครับ เขาก็พยายามไม่ว่าจะแดดหุบเขาก็พยายาม track ขึ้นไปที่ 17 18 16ถึง18 โวลต์นะครับเขาก็จะมีความพยายามระบบซอฟต์แวร์ของเขาเขาจะมีความพยายามที่จะเขียนที่จะให้ระบบ tracking auto tracking ของเขาพยายาม track อยู่ระหว่าง 16ถึง18 โวลต์นะครับนะฮะ นะครับ คือระบบ Solar Charger เนี่ยถ้าอยู่ในเกณฑ์เนี่ย เกณฑ์ auto tracking เนี่ยไม่เกิน 2 โวลต์เนี่ยผมว่าผมถือว่าโอเคนะครับ ยอมรับได้นะฮะ อย่างตัวนี้นะครับ VMP อยู่ที่ 18 โวลต์นะฮะเพราะฉะนั้นระบบ auto tracking ของเขาไม่ควรต่ำกว่า 16 โวลต์นะครับนะฮะ 16ถึง18 โวลต์ก็ถือว่าเยี่ยมนะฮะ ตอนนี้เนี่ย 17 โวลต์เนี่ยถือว่าตรงสเปคเลยนะฮะ ตามสเปคเลย ตามสเปคแผงเลยนะครับนะฮะ ถึงแม้จะเป็นตัวเล็กก็จริงนะฮะ แต่คุณภาพนี่ไม่เล็กนะฮะ แต่ผมเข้าใจว่าไม่ว่าจะเป็นตัวเล็ก MPPT ของเขาไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะฮะ ระบบการเขียนซอฟต์แวร์ของเขาก็คงเหมือนกันหมดนะฮะ ไม่ได้แตกต่างกัน เพียงแต่ว่า ขนาดของกระแสเนี่ย แต่ละ solar charger ก็คงจะมีขนาดแตกต่างกันไปนะครับ ตัวนี้ตัวเล็กหน่อย นี่ผมจำไม่ได้ว่าตัวนี้กี่แอมป์นะฮะ น่าจะ 20 แอมป์หรือ 10 แอมป์เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะครับ โอเคครับนะฮะ การทดสอบครั้งนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้เห็นประสิทธิภาพของเจ้ายี่ห้อ PowMr นะฮะ ถือว่าสำหรับผมเนี่ยถือว่า เยี่ยมนะฮะ เยี่ยมเลยนะครับ ก็ขอ จบการทดสอบ เท่านี้นะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ